สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมการทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆจากวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการบำรุงดูแลกล้วยไม้รองเท้านารีของเรานะครับ วัสดุที่ผมจะนำมาใช้หมักนะครับ ก็จะประกอบด้วยเปลือกของถั่วลิสงนะครับ เป็นเปลือกที่ผมนำไปแช่น้ำประมาณ สองถึงสาม คืนนะครับ เพื่อลดเกลือในเปลือกถั่วนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปตากแห้งและขย้ำให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการใช้ในการหมักนะครับ สองนะครับ ก็จะเป็นเปลือกไข่นะครับ เป็นเปลือกไข่ที่ผมนำไปผ่านความร้อนนะครับ เนื่องจากเมื่อเขาผ่านความร้อนนะครับ โปรตีนหรือแคลเซียมในเปลือกไข่นะครับ ก็จะกลายเป็นกำมะถันที่ช่วยในการไล่แมลงได้ด้วยนะครับ สามก็จะเป็นนี่เลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ช่วยปรับสภาพและช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยหมักของเรานะครับ วิธีการหมักก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ภาชนะที่เราจะใช้ในการหมักก็จะเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเปลือกถั่วลิสงนะครับ ถ้วยเล็กๆแบบนี้ประมาณสามถ้วยหรือสามส่วนนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่ผ่านความร้อนแบบนี้นะครับ เป็นผงนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ ใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เปลือกไข่ผงที่ผ่านความร้อนจะเป็นกำมะถันนะครับ ที่จะช่วยไล่แมลงได้ด้วยนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราก็นำนี่เลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการปรับสภาพปุ๋ยหมักนะครับ รวมถึงเพิ่มธาตุอาหารนะครับ เนื่องจากในน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะมีธาตุอาหารที่ช่วยในการเจริญเติบโตนะครับ และปรับสภาพดินหรือปุ๋ยหมักของเราให้พอดีสำหรับการใช้นะครับ เติมลงไปผสมกับน้ำนิดนึงครับ ใช้ในปริมาณน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาลดในปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะครับ กะประมาณพอให้เปลือกถั่วที่เราหมักไว้ชุ่มๆนะครับ ลอง เช็คดูด้านล่างนะครับ ไม่ต้องลดจนแฉะเกินนะครับ สังเกตเปลือกถั่วที่เราหมักนะครับ หากเขามีความชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำถุงพลาสติกนะครับ มาปิด ไว้แบบนี้นะครับ และ ปิด ไว้ให้แน่นนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปวางในจุด ที่ไม่โดนฝนนะครับ หนึ่งสัปดาห์ผมก็จะนำมาเปิดและเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อครบหนึ่งเดือนนะครับ เปลือกถั่ว ของเราก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ในการโรยหน้ากระถางรองเท้านารีนะครับ เพื่อ เพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเราได้นะครับ เนื่องจากในเปลือกถั่วนะครับ ก็จะมีแคลเซียมนะครับ เป็นส่วนประกอบเยอะนะครับ ที่ช่วยในการ เร่งต้นไม้ให้เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ ส่วน เปลือกไข่ป่นที่ผ่านความร้อนก็จะเป็นกำมะถันนะครับ ที่จะช่วยไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะครับ และมีแคลเซียมเหมือนกับเปลือกถั่วเลยครับ มาดูตัวอย่างการใช้ปุ๋ยหมักจากเปลือกถั่วนะครับ ที่ผมนำมาโรยไว้หน้ากระถางเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ สังเกตเปลือกถั่วนะครับ ผมก็จะโรยไว้ทั่วหน้ากระถางเลยนะครับ ที่ผมโรยไว้เดือนที่แล้วตอนนี้นะครับเขาก็ย่อยสลายเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เส้นใยของเปลือกถั่วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นธาตุอาหารที่จะช่วยบำรุงรองเท้านารีของเราให้เติบโตแข็งแรงแตกหน่อนะครับ ที่สำคัญใบก็จะเป็นสีเขียวเลยครับ ใบก็จะเขียวสดนะครับ เนื่องจากเขาได้รับธาตุอาหารที่เป็นแคลเซียมนะครับ จากเปลือกถั่วรวมถึง ธาตุอาหารที่อยู่ในน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ ข้อดีของเปลือกถั่วนะครับ เมื่อเรานำมาหมักก่อนนำมาใช้นะครับ ก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการย่อยสลายนะครับทำให้พืชที่เรานำมาใช้แบบนี้ครับ ได้รับธาตุอาหารไวขึ้นนะครับ ปกติแล้วเปลือกถั่วเราสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ แต่กว่าเขาจะย่อยสลายก็จะต้องใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นหากเรามีเวลานะครับ หมักทิ้งไว้ก่อนนำมาใช้นะครับ ก็จะดีกว่านำมาใช้แบบสดๆนะครับ มาดูกระถางอื่นๆนะครับ ผมก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดนะครับ สังเกตตรงหน้ากระถางก็จะเป็นเปลือกถั่วที่ ผมหมักและนำมาโรยไว้หน้ากระถางนะครับ ผมก็จะโรยไว้เดือนละครั้งนะครับ มาเติมธาตุอาหารให้เขาเดือนละครั้งผลคือเขาก็จะแตกหน่อสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ ใบเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ ส่วนคราบสีขาวก็จะเป็นคราบยานะครับ เป็นคราบยากันเชื้อรานะครับ เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ดูกรนี้นะครับ เปลือกถั่วเขาย่อยสลายเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เส้นใหญ่นะครับ สังเกตตรง รากของเขาที่เป็นขนนะครับ ขึ้นมากินธาตุอาหารเต็มเลยนะครับ รองเท้านารีเมื่อเขาได้รับปุ๋ยที่ดีนะครับ ก็จะมีใบที่เป็นสีเขียวสดแบบนี้เลยครับ ดูแต่ละกอนะครับ ก็จะ สวยสมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้สะสมเป็นไม้กอนะครับ ก็จะใช้วิธีการดูแลเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นไม้กระถางนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็จะนำปุ๋ยหมักเปลือกถั่วนะครับ มาโรยไว้ทั่วๆนะครับ เขาก็จะได้รับธาตุอาหารกันทุกต้นนะครับ แตกหน่อกันสวยสมบูรณ์นะครับ ใบสีเขียวสดเลยครับ ดูต้นนี้นะครับ เปลือกถั่วย่อยสลายเกือบหมดแล้วนะครับ เนื่องจากเดือนนี้ผมยังไม่ได้มาเติมนะครับ เป็นเปลือกถั่วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ดอกก็ยังทยอยบานกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำปุ๋ยหมักจากเปลือกถั่วและ เปลือกไข่แบบง่ายๆนะครับ เพื่อใช้ในการบำรุงรักษาดูแลรองเท้านารีของเรานะครับ การทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่วัสดุที่เรามีนะครับ เราสามารถนำมาปรับใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ